กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ พบกับผม XjapanChanel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Wonder Woman Roam นะครับผม ผมไม่ได้เล่นตัวนี้ก็นานแล้วเนาะแต่ทีมเรานี่ มีทั้งกาลีมีทั้งลิโป้แล้วก็เอลสูนะครับ ต้นเกมก็จะมี แพนด้าที่คอย gank ได้อยู่เนาะก็ดึง late ก็ดีนะครับ แต่ถ้า snowball ก็ต้นเกมได้นี่คือน่าจะชนะเลย เล่นไปพยายามเล่นอย่าเล่นเยอะนะครับ เพราะว่าตัวมันไม่ใช่ตัวที่ว่าแท้งจ๋าเหมือนพวกตัวอื่นนะ ค่อยๆเล่นแล้วค่อยๆเก็บ stack ปาโล่ไปเนาะ ดูนะครับโอ้โหอดูอินปรับใหม่เนาะ skill เร็วขึ้น ออกไวขึ้น ยังไม่ได้ลองเลยว่าจะเป็นยังไงอุ๊ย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  อ้าวลิโป้เข้าอย่างนี้ก็ได้สิ ได้มาหนึ่งอดูอินตายอีกตัวไหม ไม่น่าได้วะ ถึกโอ้เฮ้ยเพนมาชิปห้ายแล้ว ซ้าย ออกซ้าย เฮ้ยเพื่อนยังเอาอยู่เหรอเฮ้ยกูว่าแล้วไปละ โอ้ยเลือดทางนี้ขอโทษด้วยนะลิโป้เราเดินทางอื่นไม่ได้เร็ว เฮ้ยทำไมเข้าสูตรวะ5-2ไปดิ อย่างน้อยก็ได้อ้าวอย่างนี้ก็ตายหมดดิ โอเค เป็นไงล่ะ ได้ assist หมดเพื่อนเกิดแล้วงานนี้ เขาหิวนะครับ ไม่น่าเชื่อ จะเอาขนาดนี้อ๋อเดี๋ยวผมตั้งอันนี้ไว้เนาะ แม่งก็ว่าทำไมมันขึ้นดาบมา ต้องเปลี่ยนเป็น sup tank เพราะว่าเกมนี้เดี๋ยวต้องยืนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขอขึ้นไกอา พยายามดึง late เดี๋ยวขึ้นค่อยขึ้นเป็นก่อไฟชิ้นที่2เอา เดี๋ยวดูด้วยนะครับบางทีว่าก่อไฟชิ้นที่2ก็ไม่ดีนะผมอาจจะขึ้นตัดเลือดก็ได้ ยังไงฮะ อ้าวโอ้ยโดดทันว่ะ เอลสูเราค่อนข้างแม่นนะ ค่อนข้าง เฮ้ย ไม่มีฮันติไม่มีฮันติ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถอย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 มันเข้าแน่ ล่างได้ dark ว่ะ โอเคอยู่ เย่งนกได้ไหมเย่งนกได้ไหมมี ulti แล้วเย่งนกดิ ulti อ้าวเฮียไม่โดนสักตัว โหดด้วยโหดด้วย ดึงกลับมา โดนดิครับปาโลตายไหมตายเว้ยโดนคลิปฆ่าตาย <laughs> แหมผู้เล่นคนที่6เฮ้ยเข้ามาทำไมเอาดูอินอย่างนี้ก็ตายสิ เอามึงอีกตัวหนึ่งเดี๋ยว โอ้คลิปหมดว่ะ เพนอยู่ไหนวะเพนหายไปนานนาน เพนมันจะมาเปล่าวะ ไม่เล่นไม่ได้ กลับบ้านละไม่ไหวแล้วว่ะ เฮ้ยเพนมาอติช่วยเพื่อน คิดว่ากูกลับไปแล้วสินะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะยังไม่กลับจ้ะ อ้าว โอ้อ้าวมันไม่มาว่ะโอ้แม่งว่าจะกาวาร์ปกลับละ เอาไงดี เก็บเลือดไม่ต้องไปละไม่ต้องโกงไม่ต้องกลับละ รอเลย ผมพยายามจะขัดเพนเนาะเดี๋ยวต้องรอ อันติมันดีๆ ขึ้นเป็นไกอานะเมื่อกี้เซตเกาะไฟไว้โอเค เอ้ยอย่าแพนด้าฆ่าเพนได้อีกแล้ว ไม่เกิดแล้วมั้งเพนเกมนี้อดูอินอยู่ซ้ายนะเห็นไหม แพนด้า เล่นกับผมไหม โอเคเอาขึ้นไปเคลียร์คลิป เฮ้ยอยากได้มังกรอ่ะจะได้ buff ตีแรงหน่อย damage แม่งง่อยง่อยมากเลยครับวันเดอร์ ไม่ได้ใส่จอกอร้อยมาเนาะเป็นเลือด1,200เนาะ เก็บ stack ปาโล่ไปเรื่อยๆไม่มีอะไร เคลียร์ creep ไป เจ้าสู่เราแม่นนะฮะเกมนี้ น่าจะเป็นเลยแหละ ยังไงขอเล่นหน่อยดิขอเล่นหน่อย จะป้อมนะเอาไหม มันโลอ่ะ จะได้คิดเหมือนเราเลยเอาไหมเอาไหมเอาไหม รอคลิปรอคลิป เฮ้ยแพนด้าบวกตรงนู้นแล้วว่ะ ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเคลียร์คลิปจะเอาป้อมจะเอาป้อม อย่าเพิ่งนะเล่นกับมันไปก่อน จะป้อมฟรีนะ โอ้ยแต่ข้างล่างเราแตกว่ะลิโป้สู้ไม่ได้เหรอ เฮ้ยเอ้ยลิกเตอร์เข้ามาในพุ่มอย่างนี้ก็โดนสิครับ ulti โอ้โหไม่โดน แม่งเอ้ยนี่ก็ได้ จิ้มหนึ่งจิ้มสองดึง เอาแล้ว หรือว่าเขา skill ไปหมดแล้ววะทำไมเขาไม่ ulti หนีวะ ไม่ได้ดูนะครับเมื่อกี้มัวแต่ ไอ้นี้ลิกเตอร์อยู่เล่นกับลิกเตอร์อยู่ ติโป้ก็ได้ป้อมล่างแล้ว โอเคมาเอามังกร เออไม่ใช่มังกรเขาเรียกอะไร Dark Slayer ไม่ได้วะมันอยู่เยอะวะเล่นไหมเล่นได้นะ นี่แหละ เอาไม่เอาไม่ดึงไม่มา มันอันนี้เหรอ เฮ้ย เพนหลัง เพนหลัง อีก3 วิเองแป๊บนึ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 ง เป็นเส้นตรง ตีเส้นตรง โอ้โหติดอะไรเอาค้าง โอ้ SPF ขึ้น โอ้แดงเลยทางซ้ายมือบนนะครับ โอ้กำลังดี โอ้เวนเอ้ยมาค้างอะไรตอน อดเลย เฮ้ย เซ็งเซ็งเซ็ง เอาดักเอาดัก ไม่ได้กลับบ้านเลยนะตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนี่ย <laughs> กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ฮีโร่ late game นะครับ แต่เล่นต้นเกมไปละ อย่างนี้ก็น่าจะใสๆมั้งมั้งนะ
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเอลซูโอแหลมว่ะเฮ้ยสองคนนั่นแหลมอ่ะ โอ้ ทำไมแหลมวะ ประมาทอะ ต้องพิมพ์หน่อยละ อย่าประมาท ค่อยๆเล่นไป เกมนำอย่าไปแจกงี้ดิ ตายพี่
Strength knows no bounds.
เฮ้ย ลิกเตอร์ ลิกเตอร์ ลิโป้ โอ้โห flicker หนีเลยนะ พอเพนใช่ไหม กูต้องมา stun ช่วยอีก เฮ้ย เฮ้ย แพนด้าสวย ได้ไหม โอเค มันมีสลิมหลังว่ะ กดล้างให้แล้ว ถอยเลย เอาไม่กลับ ไม่กลับเหรอ ฮะ ไม่กลับเหรอ ไม่กลับเหรอ เฮ้ย มา นี่ คนแหลมหนึ่งอีกหนึ่งนาย รู้จัก อ๋อ ลืมบอกนะครับ skill วันเดอร์นี่ ถ้า เอ้ย เดี๋ยว แป๊บนึง เล่นได้นะ เล่นได้ ขอจิ้ม หน่อย โอเค หมดทีม skill วันเดอร์นะครับ ถ้าเลือดฮีโร่ถึงครึ่งหลอดนะครับ ฮีโร่หรือ creep ก็ช่างนะครับ ครึ่งหลอดเราจะดึงกลับมาหาตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเขาเกินครึ่งหลอดไปเราจะพุ่งไปหาเขานะครับผม พยายามคำนวณกะดีๆ เป็นตัวที่ผมไม่ถนัดนะ ตัวเนี้ย เล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะมันไม่แข็งเท่าไหร่นะฮะ มันไม่ใช่แบบตัวยืนซะแบบ เอา โดน ulti ไปสิ เนี่ย พยายามเดินคู่นะครับ เพราะว่า ผมรู้ว่าเพนเขาจะ เอ้ย ตายบอกกูโอ้ยแพนด้าเฮลมี โอ้โห รอด พยายามเดินคู่เอลสูหรือคู่ mage เรานะครับ เพราะว่าเพนเขาจะเข้ามาลวงเนาะ ก็พยายาม ulti หรือว่า 5-2 กันได้เนาะตัวเนี้ย กะดีๆแล้วกัน เพนเขาโดนผมขัด 2-3 รอบละ เดี๋ยวหวังคิวนะครับเกม MOBA ผมเล่น sup ผมไม่ หวังคิวไม่ได้ผมต้อง เล่นเป็นทีมเนาะนี่ อะไรกันได้ก็ต้องกันนะ ลิกเตอร์เล่นไม่ค่อยดีนะ เล่นแปลกๆ ข้างล่าง ไม่เล่นไม่เล่นแค่ดึงเฉยๆ
Suffering Sappho.
อ้าวเพนยังไงเพนอันติหนีไปละ โอ้ UA ก็อันติหักผมอีกเฮ้ยข้างหลังว่ะ จะได้อยู่มีแพนด้ากันให้ เล่นได้นะผมเล่นข้างหน้าให้ แพนด้ายังไงเอาไหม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 ต้องเอาแล้วแหละ อันติเอาไม่โดนเพน กดล้างให้แล้ว เพนเนี่ยเพนเนี่ยเพนเนี่ยไปเอาไม่ตัวแห้งแล้วโอ้โหไปเอานู่นอีก กูต้องกลับไปให้ช่วยมึงอีกใช่ไหมเนี่ย ยังไงยังไงฮะจิ้มเหลือเพนตัวนึงเฮ้ยสู้ได้ได้ป่าวะต้องได้สิ ขอสักตัวนึงโอ้ยสลิมมา ฟิกเกอร์ออก เฮ้ยรอดไหมเนี่ย5-1 5-1ไก่อาเด้งถอยมา หลบแล้วก็5-1 5-1เอ้าแล้วเขาไม่เอาผมต่อวะ โอ้โหรอดอีกแล้วแม่เจ้า <laughs> ดีนะกูรอดได้ไงเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
นี่เป็นไม่ได้นะ เอาอันนี้ดีกว่าแม่งสลิมแรงว่ะ
Hera, grant me strength.
ลดความเร็ว ของสลิมหน่อยเนาะ แล้วผมก็เพิ่มอึดขึ้นมาอีกหน่อย
Knows no bounds.
อยู่ไหนกันหมดวะ เฮ้ยลิกเตอร์ซ้ายซ้ายซ้ายในพุ่มซ้ายในพุ่มซ้าย อุ้ย ว่าแล้ว เล่นอยู่ค้ำไว้อยู่เนาะเข้าไปช่วยไม่ได้ ไม่เห็นจริงเหรอเรายังกูยังเห็นเลยเนี่ย ชอบอยู่พุ่มซ้ายใช่ไหมเดี๋ยว คนเรานี่มันจะ เขาเรียกอะไรนะ มันจะทำเป็นนิสัยเดิมๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะดักอยู่อย่างเงี้ยดักพุ่มซ้ายอะไรพวกเนี้ย เพน เอาไหม อ้าวอ้าวอ้าวอันติไปไหน เดี๋ยว อันติสะพามเพื่อนะเดี๋ยว อยู่นี่สินะเห็นไหมผมบอกแล้ว ผมเห็นในมินิแมปแว็บหนึ่งแว็บหนึ่งแว็บหนึ่ง ตามสุดล่าฟ้าเขียว อย่างนี้ต้องตามอ่ะ <coughs> ตามอ่ะ โอ้โหมาเล่นกันหน่อยโอ้โหลิเตอร์โอ้โหแล้วขึ้นไปหาเพื่อนให้ได้ assist ทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันทำไมต้องวิ่งไปหาเพื่อนผมด้วยวะ ให้ผมฆ่าก็จบแล้ว เข้ามานี่โอ้อ้าว ขอยอมแพ้เฉยเลย โอเคครับวันเดอร์ก็เล่นประมาณนี้เนาะต้องดูทีมด้วยเนาะ ทีมเราเล่น late game ผมก็จะเล่นประคองประคองนี่แหละ โอเคไม่น่าได้เอ็มว่ะ กาลีดีเกิน ดีทุกคนอ่ะ มาดูกัน11 ดาว ที่3เห็นไหม แต่ได้เหรียญเงินนะ น่ะเห็นไหมกาลีได้จริงด้วย โอ้ ไม่ห่างเยอะไม่ห่าง